ครับก็เสร็จสิ้นการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของ รถนะฮะขายของเก่าฮะเป็นรถบรรทุกหนักนะฮะโดยใช้น้ำมันเครื่องของ Easy นะฮะ เป็นทั้งกากนะฮะส่วนพิเศษครับคือ 5W40 นะครับพร้อมกับการล้างเครื่องด้วยน้ำยา flushing นะฮะของแมคคาวแล้วก็ทรีทเมนต์ของ Extra Power Lube นะครับ นี่ก็ตอนที่มาเสียงเครื่องจะค่อนข้างจะ มีการดังตอนนี้รู้สึกว่าเบานิ่งมากขึ้นนะครับ ก็ทำการ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เรียบร้อยแล้วครับผมซึ่งท่านใดสนใจก็สามารถใช้การที่เด่นโมดิฟายได้ครับอยู่ที่นะฮะ เด่นโมดิฟายสาขามะขามคู่นั่นเองครับอันนี้ยังเปิดไม่เป็นทางการแต่ว่าลูกค้าก็อยากจะเข้ามาทำ ก็ต้องจัดไปครับตาม หน้างานของ เด่นโมดิฟายขอบคุณครับสวัสดีครับ โอเคครับอีกนิดนึงครับก็คือเรื่องของน้ำมันเก่าเป็นแบบนี้ เก่าตรงนี้ฮะ น้ำมันเก่า อันนี้กองนะฮะ พอมาเปลี่ยนฮะ ครับ ขอบคุณสมาชิกที่รับชมคลิปนี้นะครับครับผมครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm no different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. She said I'd fly anyway, but I keep on falling. I keep on falling. We're all searching for that open door. Show me proof that there is something more. I just hope I am okay with the choices I make. Maybe then I'll understand. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away.
But I keep on falling. But I keep on falling. But I keep on falling. Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. She said I'd fly anyway, but I keep on falling. But I keep on falling. We're all searching for that open door. Show me proof that there is something more. I just hope I am okay with the choices I make. Maybe then I'll understand. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling.
But I keep on falling. But I keep on
ครับวันนี้เรานำรถ Mitsubishi L200 นะฮะเป็นรถที่ใช้ใน การ ขายของเก่านะคันนี้นะครับทุกหนักนะฮะกำลังตกนะฮะวันนี้อยากทดสอบในเรื่องของ การใช้น้ำมันเครื่องของ Easy นะฮะสูตรเด่นโมดิฟายครับ โอเคนะครับ ทำการเติมในส่วนของ Easy m a c a o ที่เป็นหัวเชื้อล้างนะฮะ ล้างเครื่องยนต์ให้สะอาดนะฮะคันนี้สภาพของเครื่องยนต์ค่อนข้างที่จะ โอ้โหสกปรกมากครับ ก็หลายปีฮะไม่เคยล้างอันนี้ทำการล้างแบบนะฮะหัวเชื้อฮะ แล้วก็ทำการสตาร์ทรถประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงครับ แล้วถ่ายออกให้หมดเปลี่ยนกรองให้เรียบร้อยที่สามารถใส่น้ำมันเครื่องคุณภาพดีของเรานะฮะซึ่งในสูตรของเราเนี่ยเป็นสูตรพิเศษ นะครับ โอเค ครับ จากนั้นก็ทำการปิดจุกน้ำมันเครื่องนะฮะแล้วก็สตาร์ททิ้งไว้เลยครับ รอดูความร้อนดูอาการทั้งหมดนะครับคันนี้มีอาการคือวิ่งได้แค่60เองนะฮะ กำลังตกค่อนข้างเยอะมากนะครับสตาร์ทติดเป็นบางครั้งบางครั้งก็ไม่ติดนะครับโอเคครับทำการสตาร์ทรถได้เลยครับ โอเค ปัญหาของรถเก่าๆอย่างนี้ฮะก็ เอามาใช้เรื่องของการ ขายของเก่านะครับก็ อยากให้ นะฮะกำลังดีขึ้นนะฮะเพราะว่าเวลาบรรทุกของหนักก็ คุ้มค่าในเรื่องของการใช้จ่าย ในเรื่องการ ลงทุนน้อยโดยใช้รถเก่านะฮะแล้วก็ทำให้ดีแล้วก็มาวิ่ง บรรทุกของหนักเพื่อขายครับวันนี้ก็มา เปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่เด่นโมดิฟายสาขา มะขามคู่นะครับ ซึ่งก็ยังไม่เรียบร้อยดีฮะแต่ลูกค้า อยู่ใกล้ๆครับแวะมา